ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเข้าไปที่พรรคก้าวไกลเพื่อประชุมมาครับ แล้วก็ได้รับทราบข่าวดีนะครับ ว่าตอนนี้สมาชิกเราถึงแสนคนแล้วครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่าเป้าที่เราต้องการจะได้ตอนสิ้นปีนะครับก็ถึงแล้ว แต่มันมีแต่อยู่ครับ แต่มันก็คือมีสมาชิกรายปีนะครับประมาณหมื่นคนที่กำลังจะหมดอายุสมาชิกลงนะครับ เพราะฉะนั้นแสนคนถ้าไม่ต่อสมาชิกก็จะเหลือแค่ เก้าหมื่นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ message สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะให้ทุกคนที่เคยเป็นสมาชิกรายปีของพรรคก้าวไกล เมื่อปีที่แล้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้ต่อสมาชิกนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ท่านต้องต่อสมาชิกเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายร่วมกันที่ หนึ่งแสนคนสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับพรรคก้าวไกลก็มีสมาชิกรายปีนะครับ แล้วก็ตลอดชีพเรามาเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของผู้คนและการเปลี่ยนแปลงของพรรคก้าวไกลไปด้วยกัน